ภูมิบำบัด นวัตกรรมล่าสุดที่จัดการกับเซลล์มะเร็งได้ ด้วยประสิทธิภาพสูง ปลอดภัย ไร้ผลข้างเคียง
ปัจจุบันการรักษามะเร็งด้วยภูมิคุ้มกันบำบัดที่ปลอดภัยกว่าเคมีและรังสีบำบัด เริ่มได้รับการยอมรับและใช้กันมากขึ้น วิธีการคือการนำเลือดออกจากร่างกายของผู้ป่วย ไปเพาะเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells หรือ NK Cell อย่างใดอย่างหนึ่งนอกร่างกาย แล้วฉีดกลับเข้าสู่ร่างกายผู้ป่วยเพื่อกำจัดเซลล์มะเร็ง แต่วิธีการนี้มีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก เกินกว่าที่ผู้ป่วยทั่วไปจะสามารถเข้าถึงได้ และการปรับเพิ่มหรือลดประสิทธิภาพก็ไม่สามารถทำได้อย่างสะดวกและปลอดภัย จากการวิจัยของศูนย์วิจัยมังคุดไทย Mangosteen Research Center Thailand หรือ MRCT ร่วมกับศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์ พบว่าเม็ดเลือดขาวทั้งสองชนิด สามารถกระตุ้นให้เพิ่มขึ้นได้ด้วยสารธรรมชาติที่มีอยู่ในมังคุด โดยพบว่าน้ำมังคุดจากศูนย์วิจัยมังคุดไทย หรือ MRCT มีสาร GM-1 และ Polysaccharides ที่กระตุ้นให้ NK cell มีประสิทธิภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้น และยังเพิ่มอานุภาพ Killer T Cells ด้วยการกระตุ้น interleukin 9 และ interleukin 18 จากข้อมูลดังกล่าวเมื่อใช้ร่วมกับงานวิจัยสารสกัดแคปซูล ของศูนย์วิจัยมังคุดไทย หรือ MRCT ที่กระตุ้นการเพิ่มจำนวนของ Killer T Cells ให้เพิ่มอานุภาพมากยิ่งขึ้น ด้วยการกระตุ้น TH1 และ TH9 และกระตุ้น TH17 มากกว่าหลายเท่า จึงทำให้ Killer T Cells เพิ่มอานุภาพในการกำจัดเซลล์มะเร็งมากยิ่งขึ้น ด้วยเหตุนี้จึงทำให้งานวิจัยของศูนย์วิจัยมังคุดไทย หรือ MRCT สามารถเพิ่มประสิทธิภาพ Natural Killer Cell และ Killer T Cells ขึ้นพร้อมๆกันภายในร่างกาย เซลล์ทั้งสองจึงช่วยกันกำจัดเซลล์มะเร็งอย่างปลอดภัย และยังมีค่าใช้จ่ายน้อยกว่า ทั้งยังสามารถปรับประสิทธิภาพให้เพิ่มขึ้น หรือลดลงได้ตามต้องการ นี้จึงเป็นวิทยาการล่าสุดของภูมิคุ้มกันวิทยาในการกำจัดมะเร็งอย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
รีวิวผู้ใช้จริงในเว็บไซต์
สวัสดีค่ะ ดิฉันอ้อมมาย่นค่ะ ปัจจุบันอายุ 48 ปีค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม 10 กว่าปี ก็ไม่ได้คิดที่จะ รักษาในแพทย์แผนปัจจุบันเลย ตอนที่เราเป็นอยู่เราไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไร เราก็น่าจะอยู่แบบนี้ได้ คนที่ใกล้ชิดเราเขาไปรักษาในทางนี้ อาการเขาแย่ลงแย่ลงในที่สุดก็ จากเราไป เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะไม่รักษาทางนี้อยู่ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นของเรา อยู่ได้มา10 กว่าปี ปีที่5น้ำเหลืองจะเริ่มไหลออกจากหัวนม ไหลออกมาแล้วเราก็ รู้ตัวแล้วว่ามันก็ใกล้เวลาของเรามาทุกที แต่เราก็ยังไม่คิดจะรักษาอะไร จนในที่สุดเต้านมมันก็โตขึ้นเรื่อยๆ แล้วอาการทุกอย่างในตัวนี้ก็ จะแย่ลงมาเรื่อยๆ เราจะทานอาหารได้น้อย ทานอาหารได้น้อย ทานรสจัดไม่ได้ แล้วก็ทำอะไรก็เหนื่อยง่าย เต้านมที่ น้ำเหลืองไหลนี่ ตรงหัวนมก็จะ หยุดไหลแต่กลายเป็นแผล พุพองที่ด้านรอบข้างเต้าแทน แล้วก็จะมีเป็นแผลแตกออกมา จากนั้นอาการจะแย่ลงคืออาหารก็กลืนไม่ได้ ต้องใช้เป็นอาหารเหลวแทน แล้วนอนไอทั้งคืนเป็นตะคริว คือทุกอย่าง มันแย่ลงแย่ลงมาเรื่อยๆ สามีได้พบกับนวัตกรรมแอปโก้ไปหามาให้ทดลองใช้ เราก็บอกว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกคงไม่ทันแล้ว สามีบอกว่ายังไงก็ต้องลอง เพราะว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมใหม่ที่มันไม่ต้องทำลายเซลล์ดีในร่างกายของเรา เข้าไปฆ่ากับเซลล์มะเร็งโดยเฉพาะ อย่างน้อยต้องให้ลอง เราก็เลยทดลอง เรารู้สึกตัวเองว่าทำไมเราไอน้อยลง ไอน้อยลง แล้วเป็นตะคริวที่เป็นทั้งคืนนี้ก็จะเป็นห่างลง แล้วอาการที่หายใจไม่สะดวก เราก็ดีกลับขึ้นมาทุกอย่างเลย จากที่เดินก้าวขึ้นบันไดได้แค่3ขั้น ค่อยๆเดินขึ้นไปได้ถึง17ขั้น โดยที่ไม่ต้องพัก ปกติ3ขั้นนี่ก็ต้องพักเหนื่อย คือแบบจะไม่ไหวแล้ว แล้วที่ปากเปื่อย คอกลืนอาหารไม่ได้ก็เริ่มกลืนได้ดีขึ้น พอผ่านไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าทุกอย่างที่เราเคยเป็นเนี่ย มันจะดีขึ้นกลับเหมือนคนปกติทุกอย่างเลย ผ่านไป5เดือน เราสามารถออกไปทำงานเหมือนคนปกติได้ ไปเที่ยวได้ ใช้ผลิตภัณฑ์ของนวัตกรรมแอปโก้ได้3ปีกับ10เดือนแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์อาร์ตนะคะ เป็นอาจารย์เป็นมะเร็งเต้านมคือตรวจเจอจากการคลำดำเนินการรักษานะคะตามแผนปัจจุบันเลยหมอก็เอาชิ้นเนื้อไปดูนะคะก็รู้ว่ามันลามเข้าต่อมน้ำเหลือง2ต่อม ขั้นตอนต่อไปก็คือว่าต้องให้คีโมเราก็ให้เป็นอาทิตย์ละครั้งละครั้งละครั้งทั้งหมด12ครั้งฉายแสง25แสง เบ็ดเสร็จเรียบร้อยใน process การรักษาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย1ปี ซึ่งแน่นอนคีโมเนี่ยผลข้างเคียงมันสูงอยู่แล้วแหละแล้วก็เราก็เจอผลข้างเคียงของมันนะทั้งผิวพรรณ ผมหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันคือเรารู้เลยว่าโอเคมันไม่เหมือนเดิมอะมันไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นอย่างเดิมได้คือมันพอละมันควรจะจบปรากฏว่าไม่จบ follow ไปจนถึง6เดือนค่ามะเร็งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหมอก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรสุดท้ายก็เลยไป PET scan ดูพอ PET scan ปรากฏว่ามันลามเข้ากระดูกเรียบร้อยแล้ว อ่าน research ไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็รู้มาว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการทำ NK cell จนกระทั่งก็บอกผู้หลักผู้ใหญ่ให้ติดต่อไปที่สถาบันของด็อกเตอร์ท่านนี้ ก็ระหว่างนั้นก็ฟุ้งซ่านอ่ะก็ search ไปเรื่อยปึ้ง หน้าดร.พิเชษก็เด้งขึ้นมามันใช้วิธีการที่ว่ากระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างเม็ดเลือดขาวขึ้นมา แล้วก็สร้างไอตัว killer T cell หรือว่า NK cell ตัวนี้เพื่อไปกำจัดเซลล์มะเร็งดูข้อมูลเฮ้ยมันเป็นไปได้ว่ะวันรุ่งขึ้นก็ไปเลยเตรียมจะไปซื้อก็ไปที่เอสมานาเอสมานาบอกว่าเอ้ยวันนี้ด็อกเตอร์เข้านะด็อกเตอร์พิเชษกับทีมแพทย์เข้าให้เข้ามาเลย พอเข้ามาเสร็จปุ๊บก็คุยกับอาจารย์ กินไป1เดือน ค่าจาก53อะค่ะลงมาเหลือ17 1เดือนนะคะลงมาเหลือ17แล้วก็อาก็ตั้งใจว่าทุกเดือนนะ tentative ไว้ว่าเดือนหนึ่งเนี่ย วัดทีหนึ่ง ผลปรากฏว่าก่อนปีใหม่ไปวัด ไอแลบก็ส่งผลมา เราก็เปิดดูเขาส่งมาทางเมลค่ะโทรศัพท์โหลดช้าจริงเลยโหลดปุ๊บค่อยๆเปิดก็พอเปิดเฮ้ย8อ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ ก็บอกพ่อพ่อกรี๊ดเลยอ่ะแม่กรี๊ดแบบ คือมันเป็นข่าวดีรับปีใหม่อ่ะรู้สึกว่า เรากินแล้วดีขึ้นอ่ะ ผลมันดีขึ้นอ่ะจะบอกว่าหายไหมก็ค่ามัน8ค่าปกติคือ0ถึง25แล้วเราค่า8เพราะฉะนั้นเราพิสูจน์ได้จากตัวเองพิสูจน์ได้จากการที่อาร์ตไม่คือกำหนด condition อื่นๆเนี่ยให้มันหายไปหมดพิสูจน์ได้โดยใช้ตัวนี้อย่างเดียว แล้วผลมันก็ออกมาเป็นตัวเลขเดือนหน้าค่ะค่ามันคงจะต้องลงกว่านี้ แล้วอาร์ตคิดว่าคงจะหาย ก็หายแน่นอนอะ ประมาณว่าเราก็ต้องมีความหวังนะ คือแล้วก็หวังอย่างวิทยาศาสตร์ แล้วก็มั่นใจว่าเอ้ยตัวนี้แหละที่ทำให้อาร์ตหาย ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อสุภัสราเอมเอกนะคะ อายุ 54 ปี มีประวัติเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ ก็มีการรักษาเคมีบำบัด เมื่อให้เคมีบำบัดไปเข็มแรก ปรากฏว่าก้อนบวมที่ขาเนี่ยมันยุบลง แต่ว่าที่ทำให้รู้สึกน่าตกใจก็คือว่าช่วงนั้นสังเกตว่าจะมีแมลงวันมาตอมที่ปลายนิ้วเรา แล้วเราจะกระดิกเท้าให้ไล่แมลงวัน ปรากฏว่าเรากระดิกเท้าแต่ปลายเท้าเราไม่กระดิก สรุปว่าครั้งนั้นเนี่ย กระดูกขาเราขาดไปแล้ว เพราะว่าตอนแรกที่มันอยู่ได้มันอยู่ได้ด้วยก้อนของมะเร็งช่วยพยุงอยู่ ซึ่งตอนนั้นต้องผ่าตัดเพื่อดามกระดูกให้อยู่กับที่ ต้อง เลื่อนเวลาสำหรับการให้เคมีบำบัดออกไปอีก เมื่อรักษาด้วยเคมีบำบัดครบแล้ว จะทำให้กระดูกเนี่ยติดขึ้นมาได้ เคมีบำบัดครบ 8 คอร์สแล้ว ปรากฏว่ากระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งทางคุณหมอทางกระดูกเขาก็ให้ไปฉายแสง เขาบอกว่าการฉายแสงด้วยรังสีที่พลังไม่มากเนี่ยจะทำให้กระตุ้นมันกระดูกให้งอกขึ้นมาได้ แต่ว่าเมื่อฉายแสงครบ 20 ครั้งแล้วกระดูกก็ยังไม่งอกอยู่ดี เรากระตุ้นแบบนี้แล้วไม่งอกก็ใช้วิธีผ่าตัด ไปติดตามอาการกระดูกก็ยังไม่ติด ซึ่งตอนนั้นก็รู้สึกท้อว่าเรารักษามานานมากแล้ว เหนื่อยกับการมาหาหมออยู่บ่อยๆ มาก ๆ เลย ก็เลยบอกคุณหมอว่าขอเลื่อนการผ่าตัดออกไปหน่อยได้ไหม คุณหมอก็ให้เวลา 3 เดือน ซึ่งไอ้ตรงช่วงเวลา 3 เดือนเนี่ยค่ะ มันก็เป็นจุดเปลี่ยนว่าในช่วงนั้นก็พอดีได้เจอกับคนที่เขาเป็นมะเร็งตับ เขามาแนะนำให้ใช้นวัตกรรมของแอปโก้ พอไปดูก็ตัดสินใจใช้ 2 สัปดาห์เนี่ยรู้สึกเลยว่าตัวเองเบาสบายขึ้น รับประทานอาหารได้เยอะขึ้น อร่อยขึ้น นอนหลับ คุณหมอติดตามอาการเรื่องของกระดูกเพื่อจะเตรียมผ่าตัด ปรากฏว่ามันมีกระดูกงอกขึ้นมา แต่คุณหมอบอกว่าเท่านั้นยังไม่พอ ก็ขอ อีกสัก 6 เดือน ปรากฏว่า 6 เดือนไปตรวจ กระดูกงอกขึ้นมาเต็มหมดเลย ไม่ต้องผ่าตัดนะคะ แล้วในส่วนเรื่องของมะเร็ง ก็มีการตรวจติดตามด้วยเรื่องของ MRI CT scan และโบนสแกน ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยร่างกายก็ปกติดีทุกอย่างค่ะ
สวัสดีครับ ผมอนุสิทธิ์ทองคำปัจจุบันอายุ 63 ปีนะครับ ประวัติเคยเป็น มะเร็งลำไส้ใหญ่ขั้นที่ 3 ข้างซ้าย เริ่มต้นเนี่ยตั้งแต่ต้นปี 2556 เนี่ยมันก็มีส่งสัญญาณเรื่องของอาการมา เช่นบางครั้งท้องผูก บางครั้งถ่ายท้องสลับสับเปลี่ยนไปมาเนี่ยนะ จากนั้นประมาณสัก 6 เดือนผ่านไป ประมาณเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกันปี 56 เนี่ยนะเกิดอาการเจ็บและปวดมากบริเวณ ที่ท้องเนี่ยนะจนกระทั่งทนไม่ไหว แล้วก็เข้าหาคุณหมอทันทีนะฮะปรากฏว่าพอถึงโรงพยาบาล คุณหมอก็ระงับการปวดแล้วก็ตรวจแล้วก็ค้นหาต้นตอและสาเหตุของการปวดครั้งนี้เนี่ยโดยละเอียดเนี่ยนะปรากฏว่าก็เข้าทำการตรวจตามขั้นตอนตามกระบวนการของทางแพทย์ ตั้งแต่ทั้งเอ็กซเรย์ทั้งทำอัลตราซาวด์ทั้งส่องกล้องทำ CT scan เนี่ยนะคิดว่า คงเป็นอาการปวดท้องธรรมดา แต่ปรากฏว่าพอคุณหมอมาถึงที่ก็มารายงานผลแล้วก็มาแจ้งกับเราเนี่ยบอกว่าตรวจพบมะเร็งลำไส้ใหญ่ข้างซ้ายขั้นที่ 3 ยาวประมาณ 9 เซนจะต้องทำการผ่าตัด ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมฟังเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าบอกตัวเองไม่ถูก ก็ไม่คิดว่าเราจะเป็นโรคร้ายขนาดนี้เนี่ยนะรอการรักษาตัวในครั้งนั้นเนี่ยรอการผ่าตัดเจ้านายบริษัทที่ผมทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเจ้านายท่านนี้ท่านก็หิ้วนวัตกรรมของแอปโก้เนี่ยขึ้นไปให้บนในห้องพักที่ผมนอนพักอยู่เนี่ยนะก่อนรอผ่าตัดก็ทานตามที่แกแนะนำทุกอย่าง ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ ที่เกิดขึ้นมาชัดเจนเนี่ยนะซึ่งทุกคืนเวลาผมนอนเนี่ยมันจะนอนไม่หลับจะมีอาการปวดบริเวณท้องเนี่ยมากปรากฏว่ามานอนหลับขึ้นและลืมไปแล้วว่ามันปวดจนทั้งลูกชายมาทักว่าคุณพ่อเมื่อคืนนี้นอนกรนเสียงหลับแสดงว่าหลับได้ดีแล้วสงสัยลืมไปเลยว่าเราปวดสิ่งที่มันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่ถ่ายตอนเช้าเนี่ยสังเกตว่ามีสิ่งอุจจาระมันมีสิ่งปลอมปนเข้ามา ก็สัก3 ครั้งก็หายไป แล้วผ่าตัดเสร็จพอถึงคิวเข้าผ่าตัด ปรากฏว่าใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงในช่วงนั้นเนี่ยปรากฏว่าคุณหมอ มาบอกผมว่าไอ้มะเร็งที่ตรวจเจอ9 เซนนั้นมันหายไปแล้วก็ตัดไส้ทิ้งไปประมาณ40 เซนพอจากนั้นเสร็จเนี่ย คุณหมอก็มาพูดคุยใหม่ว่ามันเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้นผมก็เลยชี้ไปที่หัวเตียงให้แกดูว่าผมทานนวัตกรรมแอปโก้อยู่ทุกวันนี้เสร็จแล้วออกโรงพยาบาลก็มีการนัดตรวจต่อเนื่องประมาณ1 ปีเต็มๆนะฮะพอมาปีที่2ตรวจโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งไม่พบว่ามีเชื้อมะเร็งหรือสิ่งที่ส่งสัญญาณเรื่องของโรคร้ายเกิดขึ้นบอกจากนี้ไปไม่นัดแล้วนะมะเร็งไม่มีแล้วจากนั้นมาผมก็ทำตัวใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็ยังทานอยู่สิ่งที่ผมได้ เล่าให้ฟังในวันนี้เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับตัวผมเองซึ่งผมเจอกับตัวเองและขอให้กำลังใจว่าคนที่ยังไม่เป็นก็ตามเนี่ยอย่าปล่อยให้ถึงเวลานั้นเกิดขึ้นแล้วเราจึงมาเริ่มรักษาตัวผมเองมีประสบการณ์ด้วยตัวเองขอบคุณมากครับ